ได้ดิ รู้ไหมว่าผมอะพยายามขนาด ไหน หลุดนะ หลุดนะบาเทนวิ่งไปนู่นดิ บาเทนวิ่งไปนู่น เออ นั่นแหละ เออ โอ้ย เอายังได้ มา เข้าหัวไป โอ้ไม่เข้าหัวแต่ดีดมา
ใจตัวเอง
มาวันนี้เปิดได้รีวิวฮะคอสติดครับ คนแรก คนเดียวเลยคลิปนี้ที่ผมจะรีวิวสัปดาห์นี้นะ ไปครับบอกเลย ว่าฟอร์ม A คือที่ผมเปิดได้ในแพ็คดีสุดแล้วคุณผู้ชมนะครับ ไปลุยกันดีกว่า คลิปนี้ขอสัก 200 ไลค์ทำลายคลิปเก่านะครับ คลิปเก่านี้ 150 ไลค์ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ 200 ไลค์นะครับ เพิ่มเสียงสักนิด โอเค 3 ขีดก็เล่นนะ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะคุณผู้ชม ถ้าคลิปนี้ เล่นแล้วแพ้ โอเคเจอคุณเอกเหรอ ไม่ต้องบอกคอติดไม่ดีนะครับคอติดนี่คือตัวตึงเบอร์ต้นๆ ไม่เบอร์1ก็เบอร์2สายเปิดอยู่แล้วนะครับ ด้านซ้ายอ่ะ โอเคได้เล่นครับ เดี๋ยวเช็คฝั่งเขาก่อน โอ้4 1 2 3ครับซอนฮาแลนด์ สำรองก็โอเคอยู่นะ ว่าจัดจ้านในย่านนี้ครับ โอเค let's go ถ้าเขาติด แพ้คือเขาโหดอยู่แล้ว ให้มาโทษผมคือผมเล่นไม่ได้ไง คือผมงัดไม่ดี เอาเว้ย มาขอเน้นๆครับ เล่นท่านิดนึง เดี๋ยวเราจะเน้นๆเลยนะ คอสติดอะ มารอเชิงดูครับ รอดึงเชิงแป๊บ โอเคได้ท่าละ ไป สวย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้ โอเค ลูกเปิดลูกแรก หัว โอ้โหหัวจะไม่มา เฮ้ยแต่เหมือนที่ผมบอกต้นคลิปนะ คลิปนี้อย่าคาดหวัง กับคอสติด ว่าเขาจะเล่นไม่ได้ คือเขาเล่นได้อยู่แล้วคุณผู้ชม เขาเป็นแบ็คเบอร์1อ่ะ สายเปิดด้านซ้ายอ่ะปีกอ่ะ โอ้โหไม่ได้ โอเคเขาติด ดึงก่อน วิ่งดิ วิ่งสิ โอเค นั่นแหละ ครั้งที่2โอ้โหเปิดไม่ดี แต่ถ้าคลิปนี้แพ้โทษผม เพราะว่าผม เล่นเขาไม่ได้ดามที่แบบ เขาเก่งในด้านเนี้ยผมทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าชนะ ไม่ใช่ว่าผมเก่งอะไรนะครับ ไม่ใช่เลยนะครับ คือนักเตะเขาทำให้นะครับ นักเตะเขาดีอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับผมเล่นเลย โอเคเอ้ยอย่าโดนพอ โอ้โหดีมง มา เฮ้ย โอ้โหเกือบโดน เรียบร้อยโดนกดเลยครับ ใจเย็นเขาติดไปเขาติดวิ่งไปนู่นสิ เออ ใจเย็นจ้ะ ไปจ้ะ ขอติด ถึงปะถึงปะ ไม่ถึงครับ มาผมจะแบบ งัดศักยภาพเขามาให้ได้ โอเคคือถ้าผมไปทำคลิปรีวิวเหมือนตัวอื่นๆที่แบบเล่น10กว่าเกมอะไรเงี้ยในแรงค์นะครับสุดท้ายผมต้องบอกว่าเขาเปิดดีอยู่ดีนะครับคือศักยภาพเขาโดดเด่นมากนะเขาติดแต่ลูกนี้ผมว่า เฮ้ย โอ้ย ทำไม โยติดแต่เก่งอยู่แล้วเว้ย คือทำชิ่งเปิดมงคือรู้กันอะสายเปิดคือรู้เรื่องอะนะครับเขาติดอะโนหนึ่งเลยเว้ย ไปก่อนเฮ้ยอย่าเฮ้ย โอ้ยโกมอง โอ้โหจุดโทษโอ้โหจาน ผมขอโทษ ไม่น่าไปกดแท็กเกิลเลย <laughs> จะรีวิวคอสติด มา ดิ เรียบร้อยเรียบร้อยถูกทางอย่างนี้ก็มาดิครับ แต่เขายังกดต่อ ใจเย็น โดนเนี่ย โอเคขวามิสซี่ ไป คอสติดอยู่ไหน คอสติด อยู่ไหนจ๊ะ โอเค ไปจ้ะ แทงมาก่อนจ้ะ คอสติดรีบเติมไปนะจ๊ะ นั่นแหละจ้าเปิดครั้งที่อะไรไม่รู้แต่รู้ว่าต้อง โอ้โหยังไม่มาคุณผู้ชม เฮ้ย ยังวะยังวะ อะไรผมจะเปิดเข้าหัววะเนี่ย วิ่งมาบาเทนอะบาเทนอะโอ้ ใจเย็นครับ เขาติดอยู่ไหนวะ โอเคเห็นแล้ว เห็นแล้วบรรจง โอ้ยผมมงอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเดี๋ยวจะจบครึ่งก่อนเดี๋ยวผมเปลี่ยนบิย่าออกละเอาบาเทนมาดีกว่า เอาบาเทนมายืนตัวต่ำดีกว่าเพราะว่าคอติดมันยืนฝั่งนู้นนะ ผมก็ลืมเลย บิย่ามองอย่างเดียว จะโชว์หล่ออีกแล้วจะโชว์หล่ออีกแล้ว นะไอ้ลูกง่ายๆเนี่ยไม่เล่น ไปก่อน ไปอีกสักเปิดดิ
There will be 1 minute added time.
โอ้โหเอ้ยได้ฟาว โอ้รู้เรื่องอีกรู้ทัน น่าจะจบไหมหมดไหมเรียบร้อยหมดโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาเน้นๆเลย โอกาสโอเคอยู่นะ เฮ้ยเขาพร้อมแล้วใจเย็นฮะ
And just a quick reminder today to please drink responsibly.
กองหน้าไมเคิล โอเว่นแล้วกันนะผมว่าน่าจะดูดี
Anyone appearing intoxicated or behaving
สลับเลยเพราะว่าเขาติด นะเขาติดเปิดอะผมถนัดอย่างนี้มากกว่านะครับเดี๋ยวเอาวัตเทนมาเล่นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาโอเว่นไปทำชิ่งนะครับ
Substitution on the field.
ผมก็ลืมเลยว่ะ
Number 20.
มันจะหม่งได้ไงวะดาวิดบีย่า
Coming on the field is
โอเคขอเป็นครึ่งหลังที่ดีแล้วกันนะสำหรับการแก้เกมนะครับ
number 18.
ดัก ส่งดีครับซอนเฮ้ยเขาซอนมาเล่นฝั่งนี้แล้ว ใจเย็นครับ เน้นทุก สถานการณ์ ไม่ได้ ยังไงเฮ้ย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  เอ้ยนั่นแน่นั่นแน่ใจเย็นจ้ะใจเย็นจ้ะ ต้องเน้นแล้วว่ะ เหมือนเขาจะมาเน้นนะครึ่งหลังนะครับ ไป ได้ปะโอ้โอเว่น ยังไม่แผงฤทธิ์เลยเนี่ย ยังไม่ได้จับเลยเนี่ย ยังไม่ได้จับบอลเลยเนี่ย โอมองใจเย็นครับผมรู้ ว่าเราคุยกันได้โอเค เราคุยกันได้นะ ค่อยๆไปนะเบิ้ลมาก่อน เติมสิ ก็ ผ่านอีกแล้ว ไอ้ครึ่งหลังนี้ไม่มีโอกาสเลยเนี่ย มันจะ60อยู่แล้ว
The attendance for this match was 72,306.
โอ้ยตัวขวาตัวขวา ชิปชิปชิปโอเค ไปพอติดวิ่งไปเลยเพื่อนเอาหลุด หลุดนะหลุดนะโอกาสครั้งแรกของครึ่งหลัง โอ้ยังไม่มาเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เปลี่ยงเปลี่ยงเปลี่ยง ยังเอาได้ดิ รู้ไหมว่าผมอะพยายามขนาด ไหน มานะครับ 1-0 ไมเคิลโอเว่น เอาสิ ผมพยายามขนาดไหนมาแล้ว ลูกแรกเอาเว้ย ความพยายามครับ ขออีกครับขออีก ฝั่งขวานี่เหงาเลยเบคแฮม ไปแล้วโกมอง ขออย่าเสียประตูด้วย ยกมาเสร็จ สวยเวล่ะ ใจเย็น พอติดวิ่งไปเอาหลุด หลุดนะหลุดนะบาเทนวิ่งไปนู่นดิ บาเทนวิ่งไปนู่นเออนั่นแหละ เออโอ้ยมันไม่ได้บาเทนโอ้แต่ก็ดีอยู่มา 2-2ครับนับ2โอ้บาเทนกว่าจะวิ่งไปนะผมก็เชียร์คุณให้คุณวิ่งไปเนี่ย 2-0ครับ เวโกเวโก เอาต่อฮะต่อฮะ ไปหาเปิดอีกนะครับหาทำอีก ใจเย็นใจเย็นซินิโก้หมดแล้ว1โอ้ชาบีหมด2โอ้ขอติดหมด3 ถามคนหมดเลยว่ะ ใจเย็น อุ้ยจ่ายดี เอายังได้ มา เข้าหัวไป ไม่เข้าหัวแต่ดีดมา บาเทน 3-0 คูณสวัสดิ์ ฝั่งซ้ายเน้นๆนะครับผมก็ติดอย่างเดียว ในที่สุดเขาก็ยิงได้นะบาเทน มา ตามหาต่อเปิดต่อกำลังมาตอนนี้ มารัวๆนะครับเปิดต่อครับ เขานิ่งอยู่สักพักฮะ แล้วยังไง2 1มา โอ้โหเขาออก เขาติดคอนเทนต์อีกแล้วเนี่ย เขาติดตัวคอนเทนต์เนี่ยนี่คลิปนี้นี่ ทำเขาหัวร้อนนะนี่ ก็น่าจะเซ็งอยู่แหละครับผม เจอเปิดอย่างเดียวเนี่ย <laughs> แล้วย้ำแต่เขาติดอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะชนะป่ะนะ แต่ภาคนี้ไม่น่าพลาดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะผมได้คอนเทนต์เฉย นะครับเล่นเขาติดได้คอนเทนต์เฉยเกมนี้ โอเคดำแล้วดำแล้ว ยังไง อ้าวหมุนนานอ้าวมีลุ้นแล้วครับอย่างนี้ มีเสียวนะครับ อุ้ยคือหมุนนานแท้ว่ะ โอเคชนะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม